แลกไปกี่บาท50 บาทนี่หยอดได้กี่ที
50
รอบนึงนี่ได้เท่าไหร่
ฮะ
รอบนึงได้กี่
นี่ไง
ไหน
30นี่ไง
รอบละ30
30วิ
อ๋อเฮ้ยแต่ละตู้เท่ากันไหมเท่ากัน
เท่ากัน
เอาตู้ที่สอง
ฮะ
เอาสีฟ้าเอาสีฟ้า โอ้ย เอาสีฟ้า
ไม่ได้มันไกล ไกล
อุ้ย
นี่นะ
ตังเหลือหรือเปล่า ให้เราเล่นบ้างได้ไหม
นี่
ทำยังไงนะ
เป็นอย่างหยอดเหรียญเนี่ย
วันนี้เราลืมแล้ว
เออ
เหรียญอันนี้คืออะไร
อันนี้มันไอ้นี่ไอ้ป๊อปอายนะเนี่ย อันนี้คันโยกไง
คือโยกมาหนีบเสร็จแล้ว
อันนี้จับ
จับ
เออ
กดแช่เหรอ
อันนี้โยกอันนี้จับ
กดแช่เหรอ
กดทีเดียว
กดทีเดียว
อันนี้กดทีเดียว
จับเสร็จแล้วมันจะเลื่อนมาเองเหรอ
เออ
ตรงไหนก็ได้เหรอ
อืม น่าจะใช่ ทำไมกดหยอดหลายเหรียญจังเลยอ่ะ
อ้าวมันทีละกี่บาท
กดทีหยอดทีละเหรียญก็ได้ ไปกดโยกไปก่อน
อันนี้ได้แล้วเหรอ
จะหมดเวลา
ได้แล้วเหรอ
เออ
แล้วทีนี้กดลง
เออ
แล้ว เฮ้ย อ๋อแล้วมันจะหนีบมาได้ยังไงใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอออีกเหลืออีกเหลืออีกโยกไปเลย
อ๋อเหรอ
เอา เอายัง
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
แล้วทีนี้ยังไงต่อ
หยิบนี่หยิบนี่
ไหน
ข้างล่างอ่ะ
เอ้ย
หยิบ ได้เฉยเลย
แล้วตรงไหนอีกเล่นได้อีกเหรอเนี่ย
เออ
เอาสีชมพู
เอาได้เฉยเลยนะ เอาไหนนี่
สีชมพู
เอา ได้ปะเนี่ย ไม่ได้
อุ้ย
หมดแล้ว50 บาท ตอนนี้50 บาท
ได้ถูก
นะโชว์ดิ50 บาทได้ป๊อปอาย
นี่ไง เท่เลย
ไป